สวัสดีครับ วันนี้พี่ชิวนะครับ ก็มาในโปรเจกต์ใหม่ ชื่อว่าโปรเจกต์ Covid with me เนาะ ก็ เป็นโปรเจกต์ที่เล่าเกี่ยวกับ ชีวิตในโควิดของพี่ๆนะครับ ก็อาจจะมีพี่มาพูดบ้าง หรือว่ามีพี่ไอซ์มาพูด หรืออาจจะเชิญพี่ท่านอื่นๆมาพูดนะครับ ก็รอติดตามต่อไป สำหรับ EP แรกพี่ก็จะมาพูดเกี่ยวกับว่าการเปลี่ยนแปลงจากการใช้ชีวิตปกติ มาเป็นโควิดเนี่ยส่งผลกระทบต่อความ เป็นนศพของพี่การเรียนอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวที่ เป็นซีรีส์ยาวๆ ก็ฝากน้องติดตามด้วยนะครับ ตอนหนึ่งก็จะประมาณไม่เกิน 5 นาทีเนาะ โดยที่ ซีรีส์ของพี่ก็จะพูดประมาณว่า น้องอาจจะต้องปรับตัวยังไง ถ้าเกิดเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็ ฟังไว้แล้วก็ลองคิดตามก็ได้ว่าถ้าเป็นตัวเองจะทำยังไง ก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่เริ่มแรกเลยก็คือ มหาลัยสั่งปิด การเรียนการสอนที่จะต้องเข้ามหาลัย แบบว่าปิดยาวเลยจนถึง พฤษภาเลยนะครับ ก็คือว่าต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปว่า จะได้กลับเข้ามอหรือเปล่าในช่วงสอบเนาะแต่ว่าถ้าเป็นสถานการณ์ตอนนี้คือเราแบบรูปแบบเป็นการเรียน ออนไลน์ 100% ก็หมายความว่า เราจะต้องส่งงานทำงานหรือสอบอะไรตอนนี้เป็นออนไลน์ทั้งหมด นะครับ ก็การเรียนการสอนจะขึ้นอยู่กับอาจารย์ว่า มีการวางแผนยังไง มีการจะให้สอบไหมหรือไม่สอบ ถ้าไม่สอบแล้วเอาคะแนนส่วนสอบเนี่ยไปทำอะไร อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์แต่ละท่านนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นพี่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากก็คือเหมือนเรียนปกติในชั้นเรียนนะครับ แต่บางอย่างอาจจะสบายขึ้นคือเรียนตอนไหนก็ได้ เพราะว่าอาจจะเป็นคลิปย้อนหลังให้ดูนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นคลิปสดเลยก็ได้ แต่ว่า อาจารย์อาจจะบันทึกไว้แล้วเราค่อยกลับมาดูก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ มันก็จะมีบางวิชาที่ฟิกเลยก็จะเป็นวิชา TU106 นะครับ ที่ต้องไปเข้าไปเรียนสดแล้วก็ปรึกษางานกันสดๆเลย อันนี้น้องที่ไม่รู้ว่า TU106 คืออะไรก็กลับไปฟังพอดแคสต์ ชีวิตเด็กแพทย์นะครับใน EP 1 พี่ก็ได้พูดไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลงใต้ description ไว้ให้นะครับสำหรับคนที่อยากไปติดตาม แล้วก็ การเรียนการสอนพี่ก็ยังมีเนื้อหาความเข้มข้นเหมือนเดิม สไลด์ก็เหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนขึ้น เพราะว่า มีการลงคลิปย้อนหลัง แล้วก็แต่ละคลิปเนี่ยยาวกี่นาทีก็ได้นะครับ บางทีเราเรียนในห้องแค่ชั่วโมงครึ่ง แต่ คลิปในหัวข้อนั้นๆวิชานั้นอาจจะเกิน1ชั่วโมงครึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้แบบเราเข้าใจเนื้อหามากขึ้น นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเรียนเนื้อหาของเนื้อหาที่เป็น3ชั่วโมง แต่ว่าไปเรียนภายใน1ชั่วโมงครึ่งเนี่ย มันก็ ยากที่จะเข้าใจเนาะ แต่ถ้าเกิดว่า เราเรียนเนื้อหา3ชั่วโมงได้แบบเต็มๆโดยที่ไม่โดนตัดอะไรเลยเนี่ย พี่ว่าก็โอเคกว่าเนาะ แล้วว่าเวลาในการทบทวน เวลาในการดูคลิปนอกเหนือจากคลิปที่เป็นการเรียนการสอน อาจารย์อาจจะมีการแทรกคลิปที่เป็นคลิปเนื้อหาเพิ่มเติมเนี่ย เราก็สามารถพอสคลิป ที่เป็นการเรียนการสอนก่อน แล้วก็ไปดูคลิปเพิ่มเติมได้ มันก็จะทำให้เราเข้าใจเนื้อหาได้อย่างรวดเร็วขึ้น เพราะถ้าไปอยู่ในห้องเนี่ยอาจจะดูคลิปไม่ได้ ด้วยปัญหาทางเทคนิคหรืออะไรก็ตาม เราก็อาจจะติดเนื้อหาตรงนี้ไว้ แล้วก็พอเรียนเสร็จเราอาจจะไม่ได้มาทบทวนเนาะ แต่ว่าพอเป็นระบบออนไลน์อย่างนี้มันก็จะทำให้หลายอย่างสะดวกขึ้น ก็ อยากจะให้ช่วงนี้น้องๆดูแลสุขภาพของตัวเองไว้นะครับ แล้วก็สถานการณ์แบบนี้ก็น่าจะผ่านพ้นไปได้ จะยาวจะสั้นก็น่าจะผ่านไปได้แหละครับพี่ว่าสำหรับคนที่ติดตามคลิปนี้อยู่ก็ ฝากให้กดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้ channel ของพี่ด้วยครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรสงสัย ทิ้งไว้ใต้ คอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ